ค่ะ
ค่ะ
ชื่อพี่อะไรนะ
ชื่อแดงค่ะ
ชื่อแดงเนาะ
จ้ะ
อืมเป็นคนเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเดียวกันกับพี่พร
จ้าจ้ะเป็นซอยเดียวกัน
อืม ซอยเดียวกัน
อ่าก่อนก่อนก่อนทานนี่เป็นไงบ้างครับ ก่อนทานยา
โอ้ก่อนทานนี่อืมเป็น
เป็นอะไรบ้างนะอ่า
มันลูก งอกนะมันลูก
เนื้องอกในมดลูก
เนื้องอกในมดลูก
จ้ะ
แล้วก็
พามา
ค่ะแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำ
เกล็ดเลือดต่ำมากอืม
สี่อาทิตย์ทั้งสี่หนนะไปโรงพยาบาลอ่ะ
โอ้อาทิตย์ละสี่ครั้ง ปกติเนี่ยจะไปโรงพยาบาลทุกเอ่อสี่ครั้งต่ออาทิตย์
อืม
อืมอืม
พอพอผ่ามาแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ยังเพลียอยู่ก็เลยมาเจอพี่เขาพี่เขาก็เลยแนะนำบอกพี่กินยาตัวเนี้ย
อืม
มีแรง แรงลองเอาไปกินที่ว่างั้นก็เลยลองเอาของเขาไปกิน
อืม อืม
ก็กินได้สามวันก็ดีขึ้น ก็มี
สามวันเอง
ดี
ก็มีแรง
สามวันเดินมา
ดีขึ้นนี่ดียังไงพี่
อืม
มีมันมีเรี่ยวมีแรงมันก็ลมมันก็ไม่เป็นใจมันก็ไม่สั่นก็มีเรี่ยวมีแรงก็พอทานข้าวได้
อืม พอทานข้าวได้
อ่า
นอนหลับง่ายไหมฮะนอนหลับตื่นง่ายไหม
นอนหลับก็ตื่นได้ง่ายแต่
อืม
อ๋อ
ถ้าพามาเนี่ยหงุดหงิดนอนก็ไม่ค่อยได้
อ๋อ
พอจะเป็นลม
อืม
อืม
ก็เลยพี่เขาก็เลยแนะนำให้ตัวเนี้ยเอาไปกินก็เลยรู้สึกดีขึ้นตลอดมา
อืม อืม
แต่ตอนนี้กินตัวนี้หมดแล้วเลยเลยมามากินตัวนี้ต่อ
อ่าตัวนี้ต่อ
อืม
ค่ะ
แต่เวลากินเข้าไปมันมันมีอาการอะไรขับอะไรยังไงไหม
อ๋อถ่าย
ช่วงแรกอะไม่ไม่ช่วงแรกมีอาการมันมันยามันมันมันไล่ยังไง
มันมันปวดมันเมื่อยหมดเลย
อืมเป็นกี่วัน
อืม
คน
สองสามวัน
ปวดเมื่อยตามร่างกายหมดเลยเหรอ
อ่าหมดเลย
ใจสั่นป่ะ
ตอนนี้มาเปลี่ยนตัวที่สอง
ไม่เป็น
อืม
ตัวที่สองก็ปวดเมื่อย
อืม
โคยหน้าเคดี
อ่า
อืม
ตัวเนี้ย
เป็นหลายวันไหม
สามวันเหมือนกันแต่ต้องทนนะตัวนี้เพราะมันยามันเยอะ
อืม
อืม
ยามันเยอะเราต้องทนเพราะมันจะไล่ของเราทุกส่วน
อืม
อืม
ตัวเนี้ยก็กินได้ดีทุกวันนี้ก็กินอยู่
ครับอืม
ดีมากยอมรับยอมรับว่าดีมากมาก
อืม
ทุกทุก
ตอนแรก
ทุกครั้งที่
ที่
เป็นมานี่มันจะไม่อยากจะพูด
ไม่อยากมีชีวิตเลยใช่ไหม
ไม่ได้อยากจะมีชีวิตอยู่เลยตอนนี้ก็เลยอืมมีเรื่องมีแรง
อืม
แล้วตอนแรกที่พี่พรเขาแนะนำเชื่อไหม
ก็ยังไม่เชื่อยังไม่ปรึกษาแฟนอยู่
อืมไปปรึกษา
อาทิตย์กว่าก็ได้ก็จะมาอ่าก็จะมาเอา
อาทิตย์กว่าเหมือนกัน
อ๋อกว่าจะตัดสินใจเนี่ยอาทิตย์
อืม
จ้า
กว่า
อื
จ้าจ้า
ม
อาทิตย์กว่าแฟนก็เลยแนะนำบอกลองมากินดิก็เลยเอาไปเอามาเอาเอาไปกินก็เลยดีขึ้นทุกวันนี้
อืม
อืม
แล้วแฟนแย่งกินแล้วตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้แฟพ่อบ้านกินด้วยแล้ว
ตอน
กินกิน
แย่งกินด้วย
โบ
อ่ากินกันนะ
<laughs> เออเออแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคุณแม่เนาะ
อืม ตอนนี้ตอนนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จ้ะจะรับไปเซ็นจ้ะ
ก็โอเค โอเคพอดีพี่เขาจะไปธุระเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอบคุณมากพี่ที่ให้ข้อมูลเนาะครับครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ